สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ อีสานเกษตรลูกทุ่งครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูผม ทำสาวให้กับต้นพริกนะครับ ผมปลูกพริกไว้ก็เยอะ นะครับ หลายๆต้นละ แต่ทีนี้ว่ายังไม่ได้ตัดแต่ง ยังไม่ได้ตกแต่งทำสาวเขาเลยนะครับ วันนี้ก็อากาศดีนะครับ ไม่ได้มีแดดอะไรตอนเช้านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมา ทำการทำสาวให้กับพริกนะครับ พริกเนี่ยทำได้ทุกพริกเลยนะครับ ผมทำสาวนะครับ เพื่อทำสาวมีประโยชน์ยังไงนะครับ ก็คือทำให้ต้นของเขาเนี่ย อา อายุ นานขึ้นนะครับ แล้วก็การดูแลทำความสะอาดมันง่ายอย่างเช่น พวกโมลงแมลงอะไรต่างๆเนี่ย มันจะไม่มีนะครับ มันจะมีแต่ว่าเราจะดูแลง่าย นะครับ ไม่ไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยแมลงมันก็จะมาอยู่ในนี้ได้ แล้วก็อีกอย่างนึงต้นมันจะโทรมไว เพราะว่ามันมีแขนงเยอะอย่างนี้นะครับ เราก็จะทำสาวของเขานะครับ โดยการทำ ทำให้มันเหลือแค่เราจะ อ่าของผมนะครับ ทำเป็นประจำเลยก็คือเอาง่ามตรงนี้นะครับพริกทุกต้นเนี่ยจะมีง่ามแรกเนี่ย จะมีง่ามแรกอย่างนี้ทุกต้นเลยนะครับเนี่ย จะมีง่ามแรกหมดเหมือนกันหมดนะครับ อย่างนี้นะครับง่ามแรก อย่างนี้ก็ถือว่าง่ามแรกอ่าดูต้นที่ยังไม่ได้ทำ นี่นะครับ มันก็จะมีแขนงขึ้นมาเนี่ยถามว่ามันเสียดายไหมไม่ไม่ไม่ต้องเสียดายนะครับผมเพราะพวกนี้มันจะไม่ได้ผลผลิตอะไรมากมาย มันจะทำให้ต้นโทรมด้วย แล้วก็ อ่ารกรุงรังแบบนี้นะครับ ซึ่งจะยากต่อการ ทำลาย พวกแมลงนะครับ พวกแมลงปากดูดทั้งหลายที่เป็นเชื้อพาหะเป็นไวรัสให้กับพริกนะครับ นี่นะครับ เราทำยังไงนะครับ นับจากนับจากง่ามแรกเนี่ยนะครับ นับจากง่ามแรกให้เพื่อนๆจับตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าถ้าถ้าใช้สองมืออีกมือหนึ่งก็จับบนนะครับ แต่มือนี้ผมจับกล้องอยู่ก็เลยไม่ได้นั่นนะครับ คือคือมันจะมีบางบางต้นเนี่ย อ่ะบางต้นนี้จะมีดอกเอ่อจะมีดอกตรงนี้ ดอกแรกของเขาจะอยู่ตรงนี้ ตรงกลางง่ามนี้ แต่เราไม่เอานะครับ เราจะเอาออกนี่อันนี้ก็ผมเอาออกไปแล้ว ทีนี้ก็ทำยังไงครับ ก็ลูดลงไปเลยนะครับ นี่ ลูดลงไปเลยนี่นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วในการทำสาวหนึ่งครั้ง นี่ก็เหมือนกันนะครับ แต่บางคนเอาไว้นะครับ ผมไม่เอาไว้นะ แล้วแต่คน แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แล้วแต่พิจารณานะ ถ้าเสียดายก็ไม่ก็ไม่ต้อง ถ้าเสียดายก็ไม่ต้องเอาออกนะครับ เพราะว่าหนึ่งร้อยต้นก็หนึ่งร้อยลูกนะครับ คิดง่ายๆ นี่นะครับ เราก็จะมาจับงี้ แต่ถ้าดูนะครับ ถ้าสองมือมันจะง่ายนะครับ ถ้าสองมือมันจะง่าย เพราะว่าจะจับอันนี้ไว้แน่นๆ จะจับง่ามนี้ไว้แน่นๆ แล้วก็ลูดลง แต่ทีนี้มือเดียวอ่ะ เราต้องค่อยๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว ลำต้นหักนะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าสองมือนี่ลูดปื๊ดเดียวเลยจบเลยนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วหนึ่งต้นนะครับ ก็ให้มันจะเหลือง่ามอย่างนี้ไว้ ก็เหลือง่ามอย่างนี้ไว้นะครับ ทีนี้ต้นเขาจะสูงขึ้นนะครับ สูงขึ้นแล้วเราก็ต้องทำหลักทำ ไม้ประคองให้เขานะครับ ไม่งั้นเราก็จะ อ่ามาอาจจะลมพัดล้มก็ได้นะครับ ช่วงนี้ฤดู ร้อนเนี่ยพายุฤดูร้อนเยอะนะครับ เมื่อวานนี้ก็มาเหมือนกันนะครับนี่อ่ะมาทำต้นต่อไปครับ พอผมทำได้อย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยข้างบนเนี่ยมันจะอ่อนๆเนาะพอมาถึงข้างล่างแล้วมันจะแข็งแล้วผมก็จะกดเลยลืดลูดทีเดียวเลย นะครับ นี่ก็ได้แล้ว นะเราก็จะได้พริกที่เราทำสาวแล้วนะครับ นี่นะครับ เหมือนกันนะครับ ทุกต้นนะจะมีง่ามแรกนะครับ มีง่ามแรกและมีดอกแรก แต่ที่เหลือ อยู่ข้างล่างเนี่ยช่างมันเอาออกเลยนะครับ เนี่ยมันจะออกยากครับมือเดียว มือเดียวดึงก็ค่อยๆเด็ดได้นะครับ แต่ถ้าสองมือจับรูดเลยนะครับ เพราะว่าลำต้นมันไม่แข็งแรงมันจะหักไปด้วยนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับโอ้ยนี่ก็มาเยอะเหมือนกันในลุงลังแล้ว แต่พอเราเอาออกนะครับเชื่อไหมเพื่อนๆ พอเราทำสาวให้เขาเสร็จเนี่ยเขาสูงเร็วมากเลยนะ เพราะเหมือนกับว่าเขาไม่ต้องมาเลี้ยงข้างๆแล้วไม่ต้องมาเลี้ยงแขนง เขามีหน้าที่กินน้ำกินปุ๋ยแล้วก็รีบโต สูงนะครับไม่ใช่ไม่สูง ถ้าเราปล่อยไว้อย่างเงี้ยไม่ค่อยสูง มันจะเป็นทรงพุ่มเตี้ย แต่ถ้าเราถ้าเราออกงี้ปุ๊บเนี่ยมันจะสูงมากมันจะสูงเลยนะครับเวลาเก็บเนี่ยไม่ต้องก้มเลย ยืนเก็บสบายเลยนะครับ นี่ครับเป็นการทำสาวเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยต่อไปก็จะเจอความงามของเขาแล้ว ก็ทำไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับทุกๆต้นทำให้เหมือนกันหมดแล้วพอมันโต มันก็จะเหมือนกันหมดนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ด้วยนะครับเพราะว่า อ่าจะได้มีกำลังใจนะครับผม ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปอะไรที่เป็นเป็นเก็บความรู้หรือ อ่า จริงๆแล้วจะบอกว่าเป็นความรู้ไหมผมว่ามันอาจจะเป็นเป็นการบอกเล่าเนาะ เป็นการบอกเล่าไม่ได้เป็นการมาสอนเนาะ ไม่ได้สอนเพื่อนๆนะเป็นการบอกเล่าเพราะว่าเพื่อนๆก็อาจจะเก่งอยู่แล้ว นะครับแต่บางคนก็มือใหม่ก็อาจจะยังไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไปทำไมนะครับ ก็ทำไปเพื่อให้มันหนึ่งดูแลง่ายต้นมันจะไม่โทรมนะครับแล้วก็ผลผลิตที่ได้จะเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ผมทำมาทำพริกมา หลายครั้งแล้วนะครับก็ทำแบบนี้แทบทุกครั้ง นะครับ โอเคนะครับผมเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ